พามาดูทุเรียนนะครับ วันนี้ตลาดไท หาทุเรียนไปขายก่อน สวยๆ โลเท่าไหร่
104
104 ใช่ไหม หามดิ 104 145 ลองสวย เบอร์ลองสวย มันจะเขียวๆ อยู่นะ มาดูตรงนี้ นี่ก็สวย กลมสวยเลย นี่ก็เหมือนแต่ลอนจะเล็กนิดนึงครับ เอ๊ะ
ตัวไหนจ๊ะ
ขอดูก่อน สวยๆ เลย ดงจริงๆ เลยครับทุเรียน ดู สุก 150 จะสุกแล้วมั้ง เดี๋ยวทดสอบทุเรียน ดูที่เขาโยน
ไปไหน
อันนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันครับ ราคาประมาณเท่าไหร่
120 นี่ 120
เอ้า อยู่ไหนเนี่ย
อันนี้ 120 โอเค 120 ก็ลูกเล็กนิดนึง ประมาณโลกว่า นี่ลูกสวยๆ เลยนะครับ